วิธีการใช้งาน TENSIOMETER รุ่น T-15
วันนี้นะคะเราจะมาแกะกล่องอุปกรณ์ TENSIOMETER T-15 เครื่องวัดความชื้นในดินกันนะคะ
อุปกรณ์ภายในกล่อง TENSIOMETER T-15 ประกอบไปด้วย หนึ่ง คู่มือการใช้อุปกรณ์ ใบรับประกันที่มีรายละเอียดติดต่อผ่าน แอดไลน์ คิวอินเทค และโอริงสำรองขนาดใหญ่ หนึ่ง ชิ้น ขนาดเล็ก สาม ชิ้น สอง เกจวัดแรงดัน โดยด้านในจะมีกลีเซอรีนเพื่อช่วยถนอมตัวเข็มวัด สาม แท่งอะคริลิก T-15 ด้านบนจะมีจุกฝาปิดพร้อมโอริง สอง ชิ้น สี่ กระเปาะเซรามิก หรือหัวเซรามิกพร้อมโอริงขนาดใหญ่ หนึ่ง ชิ้น อุปกรณ์เสริมที่อยู่ด้านล่างกล่องได้แก่ เทปพันเกลียว และไซริงค์ขนาด ห้าสิบ มิลลิลิตร ขั้นตอนการประกอบอุปกรณ์ TENSIOMETER T-15 ขั้นตอนที่ หนึ่ง การพันเทปพันเกลียวที่เกจวัดแรงดันและแท่งอะคริลิก T-15
โดยเราจะพันประมาณ หนึ่งถึงสอง รอบนะคะ
ขั้นตอนที่ สอง การประกอบเกจวัดแรงดัน กระเปาะเซรามิก และแท่งอะคริลิก T-15 เข้าด้วยกัน ขั้นตอนที่ สาม เติมน้ำในแท่งอะคริลิก T-15
อันดับแรกเราจะเปิดฝาก่อนนะคะ แต่ก่อนที่เราจะดูดน้ำนะคะ เราต้องเอาโอลิงอันเล็กออกก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราจะใช้ไซลิงนะคะ ดูดน้ำ ขั้นตอนนี้ถ้าใครไม่ถนัดสามารถมีผู้ช่วยอีกหนึ่งคนได้นะคะ โดยเราจะเติมน้ำลงไปในแท่งอะคริลิกนะคะ เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นอย่าลืมใส่โอลิงเข้าไปอันเล็กนะคะ
ขั้นตอนที่สี่ ไล่อากาศในแท่งอะคริลิก T สิบห้า
โดยวิธีการนี้นะคะ เราสามารถมีผู้ช่วยอีกหนึ่งคนได้นะคะ เพื่อความสะดวก วิธีการนะคะ เราจะให้แท่งอะคริลิกจุ่มลงไปในน้ำนะคะ แล้วเราจะใช้ไซลิงนะคะ ดูดน้ำขึ้นมาประมาณ ยี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นไล่อากาศในไซลิงออกนะคะ แล้วนำไปอุดในช่องให้น้ำนะคะ จากนั้นทำการดึงอากาศออกค่ะ จะสังเกตเห็นได้ว่าบริเวณเข็มตรงหน้าปัด มีการขยับขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเราจะทำการไล่อากาศ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ ครั้งที่สามจะเป็นการทำให้แน่ใจว่าอากาศในแท่งอะคริลิกของเราหมดแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะทำการปิดฝานะคะ เราจะต้องเติมน้ำให้เต็มในแท่งอะคริลิกนะคะ หลังจากนั้นเราใช้จุกปิดฝาได้เลย
ขั้นตอนที่ห้า ตรวจสอบความพร้อมของอุปกรณ์ในการใช้งาน
เราจะทำการรีเช็คนะคะ โดยการเราจะซับน้ำบริเวณรอบๆแท่งอะคริลิก และกระเปาะอะคริลิกออกนะคะ จากนั้นนำเช็ดชู่แห้งอีกแผ่น ปิดบริเวณแท่งอะคริลิกนะคะ โดยเราจะรีเช็คดูที่เข็มหากเข็มมีการกระดิกขึ้นหรือเลื่อนขึ้นนะคะ แสดงว่าแท่งอะคริลิกพร้อมใช้งานแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะนำตัว TENSIOMETER นะคะ จุ่มลงไปในน้ำเพื่อเช็คว่าเข็มจะกลับมาอยู่ที่ศูนย์นะคะ แบบนี้แสดงว่าตัว TENSIOMETER พร้อมในการใช้งานแล้วค่ะ
วิธีการติดตั้งอุปกรณ์ TENSIOMETER T-15 ขั้นตอนที่ หนึ่ง ใช้ท่อ พี วี ซี ขนาด สี่ หุน เป็นที่วัดความลึกบริเวณจุดติดตั้ง TENSIOMETER T-15 โดยจะติดตั้งที่ความลึก สิบ และ สิบแปด เซนติเมตร ขั้นตอนที่ สอง ใช้ค้อนตอกท่อ พี วี ซี ลงไปในดิน ให้ได้ความลึกตามที่กำหนด หลังจากนั้นดึงท่อ พี วี ซี ออกมา ขั้นตอนที่ สาม นำดินบริเวณรอบๆจุดติดตั้ง TENSIOMETER T-15 หรือดินภายในสวน ผสมกับน้ำ ให้ดินเป็นดินโคลน ราดลงไปบริเวณจุดติดตั้ง เพื่อให้เนื้อดินยึดติดกับหัวเซรามิกเวลาที่ติดตั้ง ขั้นตอนที่ สี่ รีบนำ TENSIOMETER T-15 ที่ประกอบเรียบร้อยแล้ว ลงไปในจุดที่เตรียมไว้ จากนั้นนำดินที่ผสมน้ำเทลงไปเพื่อปิดปากหลุมอีกรอบ
เราจะเห็นว่าในบริเวณรอบๆนะคะ ยังมีช่องว่างอยู่ให้เรานำดินโคลนที่เราผสมน้ำเหลือไว้นะคะ ราดลงไปค่ะ
โดยกดดินบริเวณผิวรอบๆ TENSIOMETER T-15 ให้แน่น ปล่อยให้ความชื้นรอบจุดติดตั้งสม่ำเสมอกับดินบริเวณข้างเคียง ประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน แล้วจึงกลับมาอ่านค่า
หลังจากเราติดตั้งอุปกรณ์ TENSIOMETER T-15 เรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อควรแนะนำต่อไปนะคะ แนะนำให้หาเสาไม้นะคะ มาปักล้อมรั้วบริเวณตัว TENSIOMETER ไว้นะคะ เพื่อป้องกันความเสียหายจากเหตุการณ์ต่างๆ อย่างเช่น คนงานในสวนเดินเตะอย่างนี้นะคะ
และนี่ก็คือวิธีการใช้อุปกรณ์ TENSIOMETER T-15 สำหรับการดูค่าความชื้นในดิน เพื่อการให้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพ